สบายดีไอ้น้องที่เคารพฮักทุกทุกคนทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ใกล้และก็อยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้โบมากินอันนั้นเนาะมากินเฝอฮ่องกงเนาะมากินเฝอฮ่องกงมากินอันเฝอเอ็นงัวเนาะเพื่อนๆจ้าก่อนอื่นโบก็สิมาใส่นี่แหละโบสิมาปรุงเครื่องเนาะใส่หมักเผ็ดแล้วก็สิมาใส่อันอ่าเวนิก้าเนาะเวนิก้าอันน้ำส้มสายชูเนาะแล้วก็สิมา
เตรียมไม้คีบทูแล้วก็
คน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 ให้มันเข้ากันเนาะ
ก็สิบ่คนหลายจังหน่อยมันสิเละ
สีมือรสชาติอู้สุดยอดเลยท่านผู้ชมก่อนอื่นโบก็สิมากินนี่เอ็นโอ้ยแซ่บขนาดเลยสุดยอดนี่โอ้ยคักสุดนี่เอ็นกันนุ่มนุ่มท่านผู้ชมเอ้ยโอ้ฮ้อนฮ้อนเป่าเป่านะโอ้ยฮ้อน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 แซ่บหลายท่านผู้ชมเอ้ยแซ่บคักนี่เอ็นยัดเข้าไปเอ็นยัดเข้าไปนี่คักสุดนี่นะแซ่บคักแซ่บแน่คักเอาแท้เอาว่าแซ่บแท้แซ่บว่าท่านผู้ชมเอ้ย
แซ่บบ่ให้เว้า
คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โบนำเด้อเพื่อนๆเด้อโบฮักเพื่อนๆเมื่อทุกคนเด้อ
คาแต่ภาคอีโบก็เลยมากินต่อก่อน
อุ้ยฮ้อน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 เช็ดได้ขี้มูกนะอุกอังเอ้าเวลาอันกินแล้วก็ขี้มูกก็ย่อยปกๆ
แล้วก็ต่อไปสิมาหุบน้ำโกดโกดก่อนเด้อแซ่บแท้แซ่บว่าสุดยอด